สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเรานะคะ เด็กน้อยในเมกา Rise Style Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะจะพาทุกคนไปดู The Basin นะคะ อยู่ทาง New Hampshire นะ ทางตะวันออกของสหรัฐอเมริกากันนะคะ The Basin นะคะ เห็นไหมคะ น้ำใสใสนะคะ รู้ไหมมาจากไหนคะ มาจากธารน้ำแข็งนะคะ ที่อยู่ข้างบนเลยนะคะ ของ White Mountain นะคะ แล้วก็น้ำตัวนี้นะคะ เย็นมากๆ <laughs> เย็นจริงๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เห็นไหมคะ น้ำนะคะ ส่วนใหญ่ตัวน้ำตัวที่นี่นะคะ เขาไม่ recommend ให้ว่ายน้ำกันนะคะ แต่ก็ยังเห็นคนเล่นอยู่นะคะ ก้อนหินของเขานะคะ เป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีธาตุของหินแกรนิตนะคะ ก็คือเหมือนคล้ายๆหินแกรนิตก็มีสารเนาะ ก็ that's why เขาไม่ recommend ให้ว่ายน้ำกันค่ะ Basin นะคะ มีทั้งน้ำไหลแล้วก็มีทั้งน้ำตกนะคะ แต่ที่ชอบก็คือช่องน้ำตกของเขาอ่ะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้วยนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ร่มรื่นมากๆนะคะ
Pretty thick.
That doesn't look short.
I know it looks like that, but it's very thick. I tried last time. Very thick. And then he lost his glass right here.
Is there a big one?
Look at now!
Be careful! It's really sick. No, don't, no! No.
เด็กนะไม่กลัวเลยนะคะ แต่เราเป็นแม่นะเรากลัว <laughs> กลัวเดี๋ยวสไลด์ตกนะสูงนะคะเนี่ย ถ้าตกนี่โอ้โหอันตรายเลยค่ะแม้ข้างล่างไม้ก็สวยงามนะคะ เหมือนกับว่าเขาเอามาวางไว้แบบนั้นแหละนะ สวยงามมากนะคะ
What?
น้ำไหลก็สวยนะคะ เป็นช่องเป็นช่องแบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็น้ำใสใสเห็นไหมคะก้อนหินเนี่ยสวย ใสมากเลยเห็นก้อนหินหมดเลยนะคะ วิวนะคะร่มรื่นมากนะคะ ช่องน้ำนี่ช่องน้ำไหลน้ำตกนี่นะก็สวยเหมือนกันนะคะลึกด้วยนะคะ ถ้าสมมติอยู่บ้านเรานะคนน่าจะลงไปเล่นแล้วแหละนะคะแบบเหมือนจะดีสไลด์นะสไลด์ลงนะคะ ก็น่าจะสนุกดีนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาไม่ให้เล่นนะคะไม่ให้เล่นเขาให้เล่นแค่เฉพาะส่วนบนนะเพราะว่าน้ำแบบเนี้ยมันจะอันตรายนะคะ เห็นไหมคะ
No go here.
สวยมากนะ
No.
บ้านเรานี่โอ้ยคนนี้น่าจะแบบมาเที่ยวเยอะอะนะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะแต่ว่าฝนเริ่มจบๆแล้วฝนเริ่ม ลงหน่อยๆแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปไกลได้ขนาดไหนนะก็เดี๋ยวกลัวฝนลงมาแล้วจะแบบวิ่งไม่ทัน <laughs> ไม่มีร่มนะ แล้วก็นี่ทางขากลับด้วยก็เดี๋ยวแบบ มันจะหนาวกันไปนะคะ เพราะว่าอยู่แนวแฮมเชอร์ตอนนี้นะคะน้ำฝนนี่แบบ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ลงแป๊บหนึ่งก็แบบ หยุดอย่างนั้นนะคะ น้ำสวยมาก ใสมาก
No. Not go in here, Lucas. Come on, let's go.
น้ำตรงนี้นะคะลึกมากนะกว้าง30นะคะ แล้วก็ลึกถึง5นะลึกถึง5ฟุตนะคะ ถ้าสมมติ เรานะคะลงไปนี่คือแบบไม่เห็นเลยค่ะ เพราะว่าเราถึงแค่5ฟุตเอง <laughs> เราต่ำมากนะคะ ถ้าลงไปนี่คือแบบไม่เห็นเลยจริงๆนะคะ น่ากลัวมากนะคะ ดูเหมือนไม่ลึกนะ แต่ทำไมเขาบอกว่าถึง5ฟุตนะคะ ลึกมากนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยอะนะคะ อันนี้นะคะกัดเกาะ กัดเกาะนะกัดเกาะนะ กัดเกาะน้ำนะคะในช่วง ตอนช่วง อะไรนะเขาเรียกว่าธารน้ำแข็งนะคะเป็นธารน้ำแข็งนะคะเมื่อก่อนนะ โอเคนะคะฝากไว้แค่นี้แหละนะคะฝนเริ่มตกแล้วเราจะกลับแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ